ตำรวจคุมตัวช่างกิตมืออุ้มหนุ่มโรงงานทิ้งมอเตอร์เวย์ฝากขังที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราและผู้ต้องหาอีก4รายต้องแยกสอบเมื่อตอนเวลาประมาณ 9 โมงเช้าที่ผ่านมาค่ะที่สถานีตำรวจภูธรบางปะกงเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางปะกงได้นำตัวนายกิติโชติหรือช่างกิตวัย37ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาอุ้มฆ่านายธนาสันหรือใหม่อายุ33ปีก่อนที่จะนำศพมาทิ้งไว้ที่บริเวณเลียบมอเตอร์เวย์ขาเข้ากรุงเทพมหานครในพื้นที่ของตำบลบางวัวอำเภอฉะเชิงเทราอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราโดยเจ้าหน้าที่คุมตัวช่างกิตขึ้นรถไปฝากขังที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะซึ่งก็พบว่าช่างกิตนั้นอยู่ในอาการค่อนข้างเคร่งเครียดเพราะว่าไม่ได้นอนทั้งคืนโดยช่วงเช้ามีคนรู้จักนำอาหารกับน้ำดื่มมาเยี่ยมซึ่งพอพาตัวช่างกิตขึ้นรถทางสื่อก็ได้พยายามถามสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้คืออะไรนางสาววรรณพรเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่และอยากจะขอโทษผู้ตายหรือฝากอะไรถึงครอบครัวผู้ตายไหมแต่ช่างกิตก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรค่ะก่อนจะก้มหน้าเดินขึ้นรถไปเลยส่วนผู้ต้องขังทั้ง4คนตอนนี้ทางตำรวจอยู่ระหว่างการแยกสอบสวนเพื่อสอบพิรุธเพราะว่าทุกคนให้การไม่ตรงกันค่ะและก็ยืนยันเพียงว่าขึ้นไปนั่งบนรถเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ไม่รู้ไม่เห็นกับช่างกฤษค่ะไปดูทางฝั่งของตำรวจปปป.กันบ้างค่ะวันนี้ลุยต่อนำหมายศาลบุคคลบ้านของอดีตภรรยาเอกปากน้ำในคดีตบทรัพย์เพื่อหาหลักฐานเชื่อมโยงยึดมือถือตรวจสอบหลังจากพบพิรุธมีการลบข้อความในแชทด้วยผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้สั่งการให้พลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการปปป.นำกำลังพร้อมกับหมายศาลของศาลอาญาค่ะเข้าไปค้นบ้านพักของอดีตภรรยาของนายเอกปากน้ำซึ่งพักอยู่กับบุตรชายวัย4 ขวบในบ้านพักย่านเพชรเกษมที่เขตบางแคโดยผลการตรวจค้นเจ้าหน้าที่พบเอกสารต้องสงสัยจำนวนหนึ่งแล้วก็บัญชีธนาคารที่เป็นชื่อของนายเอกมียอดเงินเข้าบัญชี 100,000 บาทตอนนี้เหลือ 50,000 บาทก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานพร้อมกับนำเอาโทรศัพท์มือถือของอดีตภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ยไปตรวจสอบด้วยค่ะเพราะว่ามีการลบแชทไลน์แล้วก็แชทในสตอรี่อยู่หลายสิบรายการเหมือนกันสำหรับผลการเข้าตรวจสอบบ้านอดีตภรรยาของนายเอกนะคะเนื่องจากก่อนหน้านี้นายเอกเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งในข้อหาสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินสำหรับตนเองโดยมิชอบหลังพบว่านายเอกคนนี้ร่วมกับนายศรีสุวรรณจันยานายเจ๋งดอกจิกแล้วก็นางสาวพิมณัฐฐาข่มขู่เรียกทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวแลกกับการยุติรับเรื่องร้องเรียนซึ่งตำรวจมีข้อมูลว่านายเอกคนนี้เป็นคีย์แมนสำคัญระดับสั่งการโดยตำรวจปปป.จะมีการขยายผลหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีทั้งหมดส่วนความคืบหน้านั้นคงจะได้ทราบกันในภายหลังไปดูต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีวันนี้กันบ้างค่ะล่าสุดนะคะพร้อมคณะเดินทางเยือนศรีลังกาแล้วเป็นการเยือนเอเชียใต้ครั้งแรกอย่างเป็นทางการค่ะแล้วยังพูดประเด็นเรื่องของการตบทรัพย์และเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตด้วย วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะพร้อมคณะได้ออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหาร2กองบิน6ดอนเมืองแล้วนะคะไปยังท่าอากาศยานนานาชาติบันดารานายาเกที่กรุงโคลัมโบค่ะสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาซึ่งใช้เวลาในการเดินทางประมาณ4ชั่วโมง20นาทีโดยในโอกาสนี้นะคะเป็นการเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาอย่างเป็นทางการเลยค่ะช่วง 3-4 กุมภาพันธ์ตามคำเชิญของนายนารินทร์วิกรมสิงเหประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาค่ะซึ่งก่อนไปนะคะนายกรัฐมนตรีก็มีการให้สัมภาษณ์ค่ะถึงกระบวนการตบทรัพย์ข้าราชการที่โยงถึงนักการเมืองโดยนายกบอกว่าเรื่องนี้เป็นนโยบายที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลนี้อยู่แล้วนะคะเราไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แล้วก็พูดคุยกับทุกคนแล้วว่ารับไม่ได้ฝ่ายปราบปรามต้องจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีพูดถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตด้วยนะคะคืบหน้าอย่างไรบ้างโดยนายเศรษฐาบอกว่าจะมีการพูดคุยกับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าต้องรอคำเสนอแนะจากปปช.ก่อนแต่ก็รอนานแล้วค่ะก็คิดว่าน่าจะมีวิธีอื่นรองรับได้เพราะคำเสนอแนะก็ยังไม่มาสักทีประชาชนเขาคอยไม่ได้ค่ะส่วนทางปปช.รอดำเนินการรอความชัดเจนจากรัฐบาลรัฐบาลก็รอข้อเสนอแนะจากปปช.ค่ะจะทำให้ไทม์ไลน์ขยับไปมากไหมนายเศรษฐาบอกว่าก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันค่ะว่าปปช.รอรัฐบาลเรื่องอะไรจึงต้องขอสอบถามก่อนน่าจะดีกว่าอย่าให้พูดไปโดยยังไม่มีข้อมูลขอเป็นต้นสัปดาห์หน้าค่อยมาว่าเรื่องนี้กันใหม่ค่ะไปปิดท้ายกันที่ตำรวจปคม.ค่ะกวาดล้างร้านจำหน่ายลูกโป่งแก๊สหัวเราะย่านข้าวสารค่ะยึดของกลางได้กว่า1ล้านบาทเมื่อคืนนี้ค่ะกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะคะร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการคุ้มครองผู้บริโภคไปจับผู้ต้องหามา13รายค่ะตามความผิดพระราชบัญญัติยาพ.ศ. 2510 มาตรา 12 นะคะข้อหาผลิตขายยาโดยไม่ได้รับอนุญาตไปจับกุมที่ร้านค้า12ร้านในย่านถนนข้าวสารค่ะสืบเนื่องจากตอนนี้นะคะมีการลักลอบนำลูกโป่งแก๊สหัวเราะนะคะซึ่งภายในเนี่ยบรรจุแก๊สไนตรัสออกไซด์มาจำหน่ายให้กับประชาชนนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่กรุงเทพค่อนข้างเยอะค่ะและแก๊สไนตรัสออกไซด์ตัวนี้นะคะเป็นสารประกอบทางเคมีที่ไร้สีไร้กลิ่นและก็ไม่ติดไฟด้วยจัดอยู่ในกลุ่มของสารระเหยที่มีฤทธิ์กดประสาทส่วนกลางค่ะซึ่งจะช่วยชะลอการทำงานของสมองไปถึงระบบหายใจแล้วก็การทำงานของหัวใจซึ่งมีประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยเอาแก๊สตัวนี้นะคะไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องก็คือนำมาสูดดมเพื่อความบันเทิงให้รู้สึกมึนเมาแล้วก็เคลิบเคลิ้มแต่ถ้าสูดดมมากเกินไปค่ะอาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้มึนงงแล้วก็เป็นอันตรายต่อชีวิตได้ซึ่งทางตำรวจสอบสวนกลางก็เลยนำกำลังไปกวาดล้างนะคะผู้ลักลอบจำหน่ายลูกโป่งแก๊สหัวเราะตัวนี้ค่ะแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ถนนข้าวสารพบว่าร้านค้านะคะมีตลอดแนวเลยค่ะแล้วก็เสนอขายลูกโป่งแก๊สหัวเราะตัวนี้ให้กับลูกค้ากับนักท่องเที่ยวโดยมีพนักงานขายนำป้ายโฆษณามานำเสนอขายให้กับลูกค้าเลยค่ะลูกโป่งขนาดเล็กจะขายในราคา50บาทขนาดใหญ่ก็100บาทค่ะถ้า1กล่องก็300บาทโดยมีการตรวจยึดของกลาง6รายการรวมมูลค่าถึงประมาณ1ล้านบาทเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News